พร้อมแล้วนะคะ มาแล้วนะคะนักทุนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ม่อนไม่ได้เปิดจอขออภัย <laughs> โอเคตายละ พร้อมแล้ว นะฮะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ ได้ละมีคนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ ในเรื่องราวของ พี่ม่อน Monday Day ยังไงวันนี้ไม่ใช่ Black Monday นะครับเบื่อพอละไม่มี Black แล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะเช้าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะก็สถานการณ์ในเรื่องราวของการล็อกดาวน์ ก็น่าจะคลี่คลายลงนะคะในเรื่องราวของความอึดอัดนั่นเองนะคะเพราะว่าประเทศไทยของเราก็ล็อกดาวน์มาโดยตลอดนะคะ พวกเราเองนะพวกเรานักลงทุนนะคะก็จะเป็น กลุ่มแรกนะคะนักลงทุน ที่เจอเรื่องราวของผลกระทบ ทางด้านไวรัสโควิดนั่นเองนะพวกเรา ก็โดนแบบต่อยหมัดต่อยปั้งปั้งปั้งนะฮะในช่วงเดือนมีนาคม หลังจากที่ตลาดหุ้นทั้งโลกแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเองปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะก็มี circuit breaker นะฮะที่ต้องบอกได้ว่า ในยุคนี้พศนี้เราก็ ยากที่จะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะถ้าใครได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ คิด ไม่ใช่ปลอบใจตัวเองนะคะก็คิดให้กำลังใจดีกว่าปลอบใจกับกำลังใจเหมือนกันไหม กำลังใจมีน้ำหนักดีกว่านะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะในช่วงชีวิตหนึ่งเราก็ได้เห็นเหตุการณ์ในทุกเรื่องราวแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าหากเราคิดว่าจะสู้กับมันต่อไปแล้วก็ทำยังไงนะให้เราอยู่รอดกับสถานการณ์เป็นแบบนี้นะฮะเราก็จะได้มีกำลังในการที่จะ คิดทำมาหากินกันนะฮะก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะในแต่ละเรื่องแต่ละราวในช่วงวันจันทร์ที่พี่ม่อนอยากเอามาฝากทุกท่านนะฮะ และในช่วงนี้ก็มีหลายๆท่านเข้ามาพูดคุยกันแล้วนะฮะ คุณนุชสว่างมัดมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีค่ะเราอยู่ด้วยกันมาเสาร์อาทิตย์ทั้ง2วันเลยนะคะคุณนุช <laughs> พอมีการเรียนออนไลน์ทางด้านฟิวเจอร์นั่นเองนะคะ พานุพงศ์กล้องนิ่งมากใช่ใช่พี่ใช้ระบบไอเนี้ยนะฮะ มีอุปกรณ์ที่ซื้อจากมาบุญครองนะฮะ ก็เสียบเข้าไปนะฮะ เวลารถโยกอะไรต่างๆนะกล้องก็ยังนิ่งอยู่ขอบคุณนะคะที่ทักทายกันหลายๆท่านที่ทักทายเข้ามานะฮะคุณสุปวีนะฮะก็สวัสดีค่ะกราบสวัสดีหลายๆท่านนะ เราเตรียมความพร้อมในช่วงเช้า วันจันทร์นะสัปดาห์ ต้นสัปดาห์นี้กันนะคะก็อย่างน้อยก็มีเวลาได้พูดคุยและให้กำลังใจให้กันและกันนั่นเองนะฮะคุณระยาสวัสดีค่ะพี่จินมาแล้วพี่จินสวัสดีนะคะพี่จิน พี่จินก็ทักทายกันได้ ทุกเวลานะพี่จินนี้แบบสนิทกันมากเลยนะฮะเจอกันทุกรอบนั่นเองนะฮะค่ะคุณสมพลแอดช่วงปีที่ผ่านมารับมาหลายเรื่องนะคะแต่สู้ๆขอบคุณมากเลยเช่นกันนะก็ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มีปัญหาถ้าเราคิด ในหลากหลายแง่ว่านี่คือบทเรียนนี่คือประสบการณ์ชีวิตนะคะก็จะทำให้ชีวิตของเราสามารถที่จะก้าว ได้ดีขึ้นนะคะทุนเราก็ ไม่โทษดินฟ้าอากาศประมาณนั้นนะคะเราก็แค่เราเจอดินแบบนี้ฟ้าแบบนี้อากาศแบบนี้แต่เราจะอยู่กับดินกับฟ้าอากาศแบบนี้ยังไงแล้วก็อยู่ให้ดีแบบไหนนะคะนั่นก็เป็นวิธีการคิดในเรื่องราวของ ความรู้ ความเข้าใจของชีวิตของแต่ละคนนะฮะก็เหมือนการลงทุนนะฮะ ว่าการลงทุนเองจริงๆแล้ว ทั้งโลกอะไรก็กลัวกันเอ๊ะทำไมมีบางคนก็ยังสามารถที่จะมีผลตอบแทนในช่วงระยะเวลานี้ได้นะแล้วเขามีความเตรียมความพร้อมกันเป็นแบบไหนนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ฝากนักลงทุนกันไว้นะฮะในช่วงวันจันทร์แบบนี้นะก็ ตลาดเองนะฮะที่ต้องบอกได้ว่าเรา Business Line and Life เราได้เตรียมความพร้อมให้กับนักลงทุนในเรื่องราวของความรู้นะฮะในแต่ละช่วงแต่ละช่วงนั่นเองนะช่วงหนึ่งเราก็ให้ความรู้ทางด้านเทคนิคแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็เรื่องราวของความรู้ทางด้าน Product ของตลาดนะฮะตลาดฟิวเจอร์มีอะไรเป็นแบบไหนแล้วเราก็จะสามารถใช้สินค้าในตลาดหุ้นในเรื่องราวของการลงทุนหรือในเรื่องราวของการเก็งกำไรหรือในเรื่องราวของการ protect ความเสี่ยงนะฮะก็สามารถที่จะใช้ สินค้าที่มีอยู่บนโลกนี้ในการทำได้นี่คือคนที่รู้นะฮะเขาก็สามารถทำได้ถ้าหากเราไม่รู้อะไรเลยนะฮะ เราก็อาจจะเสียโอกาสนะฮะในบางเรื่องบางราวได้นะนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ อยากฝากนะฮะมันโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะนั่นเองนะฮะโลกมันก็เปลี่ยนทางด้านดิจิทัลหรือโลกมันก็เปลี่ยนในหลากหลายเรื่องพอตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยนะฮะเขาก็จะมี Product นะฮะเอามาให้นักทุนได้ใช้ บริการหรือว่าใช้ วิธีการลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตลาด TFEX ใช่ไหมฮะแล้วก็ตลาดทางด้านSingle Stock Future หรือว่าตลาด Option หรือว่าตลาดทางด้านทองนะฮะซึ่งต้องเรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีมากมายแล้วก็มียางพารานะฮะเขาก็จะมีมากมายแล้วก็มีค่าเงิน ค่าเงินบาทด้วยนะฮะทุนก็ลองศึกษาเรื่องราวข้อมูลความรู้เหล่านี้ก็เชื่อว่าเมื่อเราอยู่ในวงการนี้เรามีอาชีพแบบนี้เราหากินแบบนี้ เราก็ต้องคิดค้นในเรื่องราวของข้อมูลนะว่าเราจะหากินกับมันต่อไปได้อย่างไรตลาดมันจะมีอะไรเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนใน Business Line and Life เองทุกท่านนะฮะก็จะสามารถหาความรู้กันไปได้นะฮะซึ่งรายการ Business Line and Life เราก็มีหลายๆช่วงเวลานะฮะทุนบางช่วงก็มีสอนเรื่องราวของเทคนิคบางช่วงก็มีพูดคุยในเรื่องราวของจิตวิทยาในเรื่องราวของความรู้สึกนะเพราะคนในวงการตลาดหุ้นเองตอนนี้ก็ความรู้สึก จากที่ตื่นตกใจนะฮะ ตื่นตระหนกในช่วงมีนาคมแล้วต่อจากนี้มันเขาเรียกว่าช่วงอาการที่ ชินนะฮะแต่วิธีการชินของนักลงทุนก็อย่าลืมอย่าเผลอในเรื่องการเก็งกำไรเพราะว่าไอ้เรื่องราวของความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจของโลกใบนี้มันก็ยังเขาเรียกว่า อาการยังไม่ออกตรงๆในเรื่องราวของกิจการนะฮะเพราะว่ามาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ซื้อความรู้สึกของคนไว้ก็คืออัดฉีดเม็ดเงินนั่นเองทั้งอเมริกาทั้งประเทศไทยนะฮะตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือในเรื่องราวของการอัดเงินเข้าสู่ กระเป๋าเงินของประชาชนนะฮะโดยทั่วไปนะฮะคนละมากคนละเม็ดคนละน้อยอะไรเงี้ยขอให้มันมีเงินความรู้สึกคนว่ามีเงินสะพัดออกมาเพื่อเรียกความมั่นใจนั่นเองนะฮะดังนั้นเองนะคะนักทุนนี่คือไตรมาสที่2นะคะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าผลประกอบการที่จะเกิดขึ้นนะฮะ quarter หนึ่งนี่มันเลยมาแล้วใช่ไหมฮะมีนาคมมันก็ความรุนแรงของปัญหาไวรัสโควิดมันก็ยังไม่ออกอาการมันจะออกอาการเน็ต เจ๋งเจ๋งปังปังก็คือเดือน quarter 2นี่แหละนะฮะทุนว่าถ้างบ quarter 2 1บริษัทมีการปลดคนออกไปแค่ไหน2บริษัทจะขายอะไรได้บ้างนะฮะ3บริษัทเองนะฮะในเรื่องราวของทางด้านสภาพคล่องนะฮะใน quarter 2ถ้าใคร โดน3อย่างนี้นะฮะก็ต้องปิดกิจการไปนั่นก็คือมันก็จะแสดง อาการได้เห็นชัดเจนซึ่งตรงนี้เองนักทุน ที่ลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะ quarter 2ก็เป็น quarter ที่ทุกคนต้องเตรียมความพร้อมเลยในการศึกษาข้อมูลความรู้ว่าจะมีบริษัทอะไรแบบไหนนะฮะที่สามารถที่จะรอด ไม่เจ๊งไม่ปิดกิจการนั่นเองนะฮะแล้วก็มีบริษัทอะไรนะ มีโอกาสตั้งหลักก่อนชาวบ้านเขาซึ่งคำว่าตั้งหลักที่ พี่ม่อนพูดเสมอว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะถ้าใครตั้งหลักก่อนได้ก่อนได้เร็วนะฮะ ก็จะสามารถที่จะวิ่งไปข้างหน้าก่อนชาวบ้านเขาอะเราก็ต้องไปดูธุรกิจนั้นนะฮะว่ามีธุรกิจอะไรบ้างที่มีโอกาสตั้งหลักก่อนชาวบ้านเขาในการทำมาหากินนะฮะนั่นก็เป็นที่อยากฝากเพื่อนๆพี่น้องนักลงทุนนะฮะว่าช่วงไตรมาสที่2ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนนะฮะ เราก็เริ่มดูนะเขาบอกว่าในช่วงพฤษภานี้นะฮะตลาดหุ้นไทยมันจะ sell in May go away หรือจะหายไปคือเม็ดเงินอาจจะหายช่วงพฤษภาหรือเปล่าตรงนี้เราก็เป็นโอกาสของเรานะฮะว่ามีเม็ดเงินออกจากหุ้นตัวไหนบ้างเป็นอย่างไรตอนนี้เราก็ไปศึกษาดูนะฮะทางด้านพื้นฐานหรือใดๆนะก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนนะฮะซึ่งในเดือนพฤษภานี้พี่ม่อนทางด้าน VIP พี่ม่อนก็เตรียมความพร้อมให้กับนักลงทุนในการศึกษาหาข้อมูลความรู้ดังกล่าวเพื่อเป็นการเตรียมตัวเพื่อได้ไอเดียนะฮะที่เราก็จะได้ หากินกันได้อยู่กับ บนโลกใบนี้ได้นะฮะกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้กับสภาพชีวิตและสังคมที่ เปลี่ยนไปแบบนี้นะฮะก็อยากฝากนี่คือเรื่องราวการเตรียมความพร้อมในช่วงไตรมาสที่2นะคะในช่วงเมษาพฤษภามิถุนายนนั่นเองนะฮะว่าในชีวิตของนักลงทุนแล้วก็ใครที่อยากลงทุนระยะกลางหรือระยะยาวนะคะในช่วงระยะเวลาอีก 2-3 ปีข้างหน้าในช่วงระยะเวลาแบบนี้แหละเป็นโอกาสของ หลายๆท่านที่มีเงินอยู่นะคะหรือหลายๆท่านเองหาช่องทางนั่นเองนะคะส่วนหลายๆท่านเองนะคะที่ต้องดูแลชีวิตตัวเองเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยตรงนี้ก็ ให้กำลังใจนะคะแต่อย่าท้อแท้นะคะนักลงทุนนะคะบางเรื่องบางราวนะคะเราต้องกัดฟันเพื่อให้ ช่วงระยะเวลามันผ่านไปในช่วงนี้ความเจ็บปวดหรือว่าความกลัวในช่วงระยะเวลาปีนี้นะคะเป็นปีหนูไฟนั่นเองนะคะ ให้ผ่านไปได้นะคะนักลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องราวของลงทุนเพื่อนพ้องพี่น้องนักลงทุนเองนะคะต้องถือได้เป็นสังคมหนึ่งที่จะโดนกระแทกมาก่อนและหลังจากนั้นนะคะในส่วนของ อุตสาหกรรมต่างๆนะผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย แหละฮะหลังจากปลดล็อกดาวน์แล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยแหละเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะขายของได้หรือขายของไม่ได้กันอ่ะก็ฝากทุกท่านกันไว้นะคะค่ะ ในเรื่องราวของการลงทุนนะฮะหลายๆท่านเองนะคะก็ มีความรู้มากมายกับพี่ม่อนเยอะมากเลยนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีส่วนท่านที่ ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะพี่ม่อนก็ ฝากไว้เลยว่าช่วงเวลานี้นี่แหละเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะอย่าคิดท้อแท้และก็อย่าทิดท้อถอยแล้วก็อย่าประมาทด้วยนะฮะว่าโอ้ยสบายๆ ฉันยังไม่โดนนะฮะตรงนี้เราต้องนึกเสมอนะอย่าประมาทแล้วก็ ในเมื่อทั้งโลกใบนี้เขาโดนกันหมดเราไม่โดนมันก็ไม่ได้นะสำหรับ ท่านที่ยังมีชีวิตรอดปลอดภัยหรือมีกำไรมีรายได้ปกติอยู่นะก็จะต้องเขาเรียกว่าวิ่งไปข้างหน้าก่อนนะฮะสู้ทนทำงานให้หนักๆกันไปด้วยกันนะฮะทุนอ่ะก็ฝากข้อมูลในทุกเรื่องราวอย่าลืมนะคะใน product สินค้าต่างๆที่ตลาดหลักทรัพย์เขาจะนำเสนอ ให้กับนักลงทุนทางรายการ Business Line and Life เองนะเราก็จะเอาเรื่องราวของความรู้ดังกล่าวนี้มาฝากเป็นระยะระยะนะคะถ้าท่านมีคำถามอะไรที่รู้ไม่รู้แบบไหนนะพี่ม่อนก็ แบ่งปันแล้วก็ทางท่านเองนะคะก็ส่งข้อมูลมาได้นะไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องราวของความไม่รู้นะคะเพราะถ้าเรารู้ไปแล้วมันจะไม่รู้อะไรเลยแต่ถ้าเราไม่รู้เราจะมีความรู้มาเรื่อยๆนั่นเองนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ทางพี่ม่อนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะนักลงทุนค่ะถ้ามีอะไรอัปเดต ที่ฉุกเฉินแบบไหนอย่างไรถ้ามีโอกาสก็จะเอามาฝากทุกท่านนะคะค่ะในช่วงนี้ก็ลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ